สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณผักกาดหอมจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ มานำเสนออีกครั้งหนึ่งครับ แผนทำลายชาติ พักใหญ่ พักเรื่องการเมืองวนในอ่างสักวัน มาดูเรื่องที่เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเมื่อวาน เพราะจะเป็นประโยชน์กว่ากันเยอะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบสาระสำคัญ ร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 พศ 2566 ถึง 2570 ตามที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเสนอ ร่างแผนพัฒนาฉบับนี้เป็นแผนระดับที่ 2 เป็นนกลไกในการถ่ายทอดยุทธศาสตร์ชาติไปสู่การปฏิบัติ ระบุทิศทางและเป้าหมายการพัฒนาประเทศที่ควรให้ความสำคัญในระยะ 5 ปี ภายใต้หลักการและแนวคิดสำคัญ 4 ประการคือ 1. หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. แนวคิดล้มแล้วลุกไว มุ่งเน้นการลดความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลง และการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เพื่อสร้างการเติบโตที่มีคุณภาพและยั่งยืน 3. เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ และ 4. โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว รวมทั้งคำนึงถึงเงื่อนไข และข้อจำกัดที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วย วัตถุประสงค์ของร่างแผนพัฒนาฉบับที่ 13 คือ เพื่อพลิกโฉมประเทศไทย สู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน มีเป้าหมายหลักที่ต้องการบรรลุผล 5 ประการคือ 1. การปรับโครงสร้างการผลิตสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม 2. การพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ 3. การมุ่งสู่สังคมโอกาสและความเป็นธรรม 4. การเปลี่ยนแปลงไปสู่ความยั่งยืน และ 5. การเสริมสร้างความสามารถของประเทศในการรับมือกับความเสี่ยงและการเปลี่ยนแปลงภายใต้บริบทโลกใหม่ กำหนด 13 หมุดหมายของการพัฒนาเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนแผนพัฒนาที่ชัดเจนใน 4 มิติดังนี้ 1. มิติภาคการผลิตและบริการ เป้าหมายประกอบด้วย 6 หมุดหมายคือ 1. ไทยเป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง 2. ไทยเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยวที่เน้นคุณภาพและความยั่งยืน 3. ไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของอาเซียน 4. ไทยเป็นศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูง 5. ไทยเป็นประตูการค้าการลงทุนและยุทธศาสตร์ทางโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาค 6. ไทยเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลและอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะของอาเซียน 2. มิติโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคม ประกอบด้วย 3 หมุดหมาย คือ 1. ไทยมีวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เข้มแข็ง มีศักยภาพสูง และสามารถแข่งขันได้ 2. ไทยมีพื้นที่และเมืองอัจฉริยะที่น่าอยู่ ปลอดภัย เติบโตได้อย่างยั่งยืน 3. ไทยมีความยากจนข้ามรุ่นลดลง และคนไทยทุกคนมีความคุ้มครองทางสังคมที่เพียงพอเหมาะสม 3. มิติความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย 2 หมุดหมาย คือ 1. ไทยมีเศรษฐกิจหมุนเวียนและสังคมคาร์บอนต่ำ 2. ไทยสามารถลดความเสี่ยงและผลกระทบจากภัยธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 4. มิติปัจจัยผลักดันการพลิกโฉมประเทศประกอบด้วย 2 หมุดหมายคือ 1. ไทยมีกำลังคนสมรรถนะสูง มุ่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตอบโจทย์การพัฒนาแห่งอนาคต 2. ไทยมีภาครัฐที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ประชาชน ทั้งหมดนี้คือแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 นี้ เป็นการกำหนดทิศทางและประเด็นการพัฒนาที่ประเทศควรให้ความสำคัญ เป็นการดำเนินการในระยะ 5 ปีที่ 2 ของยุทธศาสตร์ชาติ ก็ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่คนรุ่นใหม่บอกว่าไม่ต้องการเพราะเป็นความคิดของคนรุ่นเก่าคร่ำครึนั่นแหละครับ เป้าหมายของแผนพัฒนาฉบับที่ 13 เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติไม่ใช่เรื่องล้าหลัง หรือคนแก่คิดไม่เป็นอย่างที่พยายามโจมตีกันในหมู่คนรุ่นใหม่บางกลุ่ม เพราะเป็นการมองไปข้างหน้าทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้ว เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูง ยกตัวอย่างด้านการเกษตร แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติมีเป้าหมายดังนี้ GDP สาขาเกษตรเติบโตร้อยละ 9.5 ต่อปี รายได้สุทธิต่อครัวเรือนเกษตรกรไม่ต่ำกว่า 537,000 บาทต่อครัวเรือน เมื่อสิ้นสุดแผนพัฒนาฉบับที่ 13 พื้นที่ทำการเกษตรยั่งยืนเพิ่มขึ้นเป็น 10 ล้านไร่เมื่อสิ้นสุดแผนพัฒนาฉบับที่ 13 พื้นที่เพาะปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมลดลงร้อยละ 10 เมื่อสิ้นสุดแผนพัฒนาฉบับที่ 13 ภาคเกษตรมีผลิตภาพการผลิตรวมเฉลี่ยร้อยละ 1.5 เมื่อสิ้นสุดแผนพัฒนาฉบับที่ 13 มีตลาดกลางสินค้าเกษตรภูมิภาคในภาคเหนือ 2 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2 แห่ง ภาคใต้ 2 แห่ง ภาคกลาง 1 แห่ง และภาคตะวันออก 1 แห่ง เมื่อสิ้นสุดแผนพัฒนาฉบับที่ 13 ปริมาณน้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำทั้งประเทศอย่างน้อย 4 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี เมื่อสิ้นสุดแผนพัฒนาฉบับที่ 13 ระบบชลประทานมีประสิทธิภาพไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 เมื่อสิ้นสุดแผนพัฒนาฉบับที่ 13 ครับ นี่คือแผน ส่วนจะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่การบริหารจัดการของรัฐบาล และการปฏิบัติของผู้นำแผนไปปฏิบัติ แต่มันคือแผนพัฒนาประเทศ เป็นที่น่าประหลาดใจ ก่อนหน้านี้มีการปลุกกระแสให้เกลียดชังยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพียงเพราะให้กำเนิดโดยรัฐบาลคสช.นักการเมืองบางกลุ่มไม่พอใจ เพราะยุทธศาสตร์ชาติมีผลให้รัฐบาลหน้าที่มาจากการเลือกตั้งต้องแถลงนโยบาย และเสนองบประมาณรายจ่ายประจำปีให้สอดคล้องกับตัวยุทธศาสตร์ชาติ จึงมองว่ากรอบที่ยุทธศาสตร์ชาติกำหนดไว้จะสำคัญกว่านโยบายของพรรคการเมืองที่ประชาชนเป็นผู้เลือกมา การปลุกระดมด้วยเนื้อหาฉาบฉวย สามารถดึงคนรุ่นใหม่เป็นแนวร่วมได้ โดยที่คนส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดไม่เคยดูเนื้อหาว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีพูดถึงเรื่องอะไร แนวทางเป็นอย่างไร ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเคยพูดไว้ว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมีไว้เพื่อฉีก มีวิธีเดียวที่จะพ้นกับดักนี้ได้คือ พวกเขาต้องชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย นั่นคือภาพหลอนที่เขียนกันมา แต่วันนี้แผนพัฒนาฉบับที่ 13 ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พูดถึงอนาคตของประเทศ ซึ่งก็คืออนาคตของคนรุ่นใหม่ มองไปถึงการปรับโครงสร้างการผลิตสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม ให้ไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลก ให้ GDP สาขาเกษตรเติบโตร้อยละ 9.5 ต่อปี ให้รายได้สุทธิต่อครัวเรือนเกษตรกรไม่ต่ำกว่า 537,000 บาทต่อครัวเรือน นี่คือสิ่งที่อยากจะทำลายกันอย่างนั้นหรือ การไม่เอายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จะมีเหตุผลอะไรรองรับ นอกจากอยากทำลายชาติ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ